อนาคตต่อไปเนี่ยเมืองเนี่ยมันจะเติบโตเรื่อยๆ เขาบอกว่าในปี 2050 เนี่ยพื้นที่เมืองอาจจะกลายเป็น 72% เราจะเหลือพื้นที่ชนบทอยู่แค่ 28% นั่นเป็นคำถามใหญ่เลยว่า ในอนาคตพื้นที่ผลิตอาหารหรือครัวของประเทศไทยอยู่ที่ไหน สวนผักชุมชนหมู่บ้านอรุณนิเวศเขตสายไหมเนี่ยเป็นการใช้ประโยชน์พื้นที่รกร้างว่างเปล่าในชุมชน ซึ่งถูกปล่อยทิ้งมานานในช่วงวิกฤตโควิดที่ระบาดระลอกแรกเนี่ยชุมชนเนี่ยก็มีความเปราะบางด้านอาหาร มันเป็นที่มาของโครงการสวนผักคนเมืองที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพว่าการทำเกษตรในเมืองเนี่ยน่าจะเป็นอีกเครื่องมือสำคัญในการทำให้ชุมชนที่มีความเปราะบางด้านอาหารเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงอาหารได้ ที่เนี่ยเราพยายามจะวัดศักยภาพของการผลิตอาหารในพื้นที่ชุมชนเมืองเนี่ย1ตารางเมตรเนี่ย45 วันเนี่ยควรจะได้ผักอย่างน้อย 2 กิโลกรัมต่อตารางเมตร คือได้รู้ว่าศักยภาพการผลิตของตัวเอง 2 ได้กลับไปทบทวนวิเคราะห์ว่าปัญหาว่าเอ๊ะทำไมมันได้มากกว่ากันได้น้อยกว่ากันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะพัฒนาให้มันดีขึ้น อันนี้เป็นงานที่เราต้องทำกับพื้นที่ตลอดระยะเวลาของการทำงานด้วยกัน 1 ปี ซึ่งปีนี้เราทำทั้งหมด 30 พื้นที่ เรียนรู้การเพาะปลูกตามฤดูกาลตั้งแต่เลือกชนิดพันธุ์เรื่องการดูแลเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในแปลงอย่างเงี้ยค่ะจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ชุมชนจะต้องเรียนรู้ที่มาของอาหารแล้วก็การผลิตอาหารเพื่อพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุด คนเมืองมักจะเริ่มต้นผิดอ่ะเฮ้ยฉันอยากปลูกผักไอ้ความคิดมาแล้วแต่ว่าไปซื้อดินพร้อมปลูกอะไรอย่างเงี้ยมาปลูกซึ่งดินพวกนั้นอ่ะมันไม่ได้มีธาตุอาหารเพียงพอสำหรับการเพาะปลูกพืชที่เป็นอาหารอย่างที่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นลานจอดรถ เป็นดินแบบดินทรายเขาก็ปรับปรุงดินแบบนี้ให้มีความอุดมสมบูรณ์2เราต้องพึ่งตัวเองเรื่องปัจจัยการผลิตให้ได้ที่นี่เขาก็จะทำเรื่องเอาพวกเศษใบไม้เศษขยะอาหารเศษผักผลไม้ในชุมชนเนี่ยมาทำปุ๋ยหมักที่สำคัญคือเราค่อนข้างจะเน้นเรื่องการสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเราคิดว่าเมืองมันมีความเป็นปัจเจกสูงต่างคนต่างอยู่มานานการเผชิญหน้ากับวิกฤตหรือการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะมันต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ฉะนั้นการทำงานของพวกเราก็คือจะต้องรวมกลุ่มกันอย่างน้อย10ครอบครัวขึ้นไปผลผลิตที่ได้ก็จะเน้นการบริโภคแล้วก็แบ่งปันกันในกลุ่มสมาชิกแล้วก็ในชุมชนเป็นหลักก่อน
เอามาแจกค่ะ ไม่ขายค่ะ ไม่ขาย อิ่มแล้วก็ไปช่วยทำที่สวนด้วย
เห็นไหม ถ้าไม่ชวนไม่รู้จะเข้ากับใคร
ไม่เป็นไรไปดูไปทำไม่ไหวไปเที่ยวไปดูก็ได้
ทำไมนะ
ได้ผักปลอดสารกินกับน้ำพริกเนาะ
กินเสร็จแล้วก็ไปดูในสวนด้วยนะ
พอมีการเก็บใช่ป่ะมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าบ้านที่ติดโควิดเราก็จะเอาผักเนี่ยไปให้เขาเลยแล้วทีนี้พอหลังจากร่วมมือกันแล้วก็เลยเริ่มถามกันขึ้นมาก็ทีนี้กลายเป็นว่าความชอบของทุกคนเหมือนกันหมดเลยเราอยากปลูกผัก
เมื่อวิกฤตอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะไม่ต้องแค่โรคระบาดนะอนาคตยังมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอะไรอีกเยอะมากคือถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้ทักษะนี้ติดตัวไว้นะ คุณก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีโอกาสสูงมากที่จะขาดแคลนอาหารอย่าปล่อยให้มันเป็นแค่ความรู้หรือทักษะคุณต้องลงมือทำจริงคือต้องมีแหล่งผลิตอาหารสำรองเอาไว้อะในภาวะวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเฮ้ยก็แหล่งอาหารอยู่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งถ้าเมืองไม่สามารถผลิตอาหารได้ครบ 100% เอ๊ะใกล้เมืองที่สุดอยู่ที่ไหนเชื่อมโยงเข้ามาการลดระยะทางของการเดินทางของอาหารนะมันหมายถึงราคาของอาหารที่ลดลงด้วยแล้วก็การเชื่อมโยงกันแบบนี้ ผู้ผลิตผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการพื้นที่ผลิตอาหารพื้นที่เชื่อมโยงอาหารแล้วก็กลุ่มที่ผลิตอาหารในพื้นที่อื่นๆนะถ้ามันเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายแบบนี้ที่มันแน่นแฟ้นกันนะเรารู้สึกว่าระบบอาหารมันจะดีขึ้นแล้วมันก็จะยั่งยืนขึ้นมากกว่าที่เราเจอปัจจุบันที่เราไปผูกกับระบบอาหารที่มันผูกขาด
1 2